ช่วงหลังๆมานี้เราจะเจอกันใน indoor มากกว่า onsite นะครับเพื่อนๆ สภาพร่างกายมันยังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวอยู่ ยังไม่ค่อยอยากจะหักโหม แล้วก็กำลังมันยังกลับมาไม่เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆก็เลยจะได้เห็นคลิป indoor มากกว่า หลังจากคลิปน้ำตาลกลูโคสที่ผมทำไปก็ค่อนข้างจะตกใจอยู่พอสมควรครับเพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะมีการตอบรับกับเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้เยอะขนาดนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับสิ่งที่เราทำครับ เราเพียงแค่อยากจะสร้างการตื่นรู้ให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวนาได้เข้าใจถึง สภาพความเป็นจริงของการดำรงชีวิตในการทำเกษตรในปัจจุบันนะว่า จะทำอย่างไรให้มันสอดสอดคล้องกับสภาวะการใช้ ปุ๋ยเคมีที่มันสมเหตุสมผล หรือจะทำอย่างไรให้มันมีตัวเลือกหรือมีหนทางไหนที่จะให้ประหยัดต้นทุนในการจัดการ ผลผลิตข้าวได้คุ้มค่าคุ้มทุนมากที่สุด มันจึงเป็นที่มาของคลิปวิดีโอน้ำตาลกลูโคสอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละครับ ด้วยความหมายเนี่ยของเรื่องราวแบบนี้เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องชาวนา มันจึงมีเยอะแยะมากมายที่เป็นคำถาม ผมจึงสรุปรวมเอามาตอบให้เพื่อนๆไว้ในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามที่ไม่เข้าใจคาใจเกี่ยวกับเรื่องสารพันปัญหาเกี่ยวกับกลูโคสกับข้าวนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ กลูโคสสามารถ ผสมกับ ยาเชื้อรา ฉีดพ่นให้กับข้าวได้ไหม ข้อนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับเพื่อนๆ คือเวลาเราจะรักษาเชื้อราเนี่ย ถ้า เราไม่ไปจำกัดอาหารของมันเนี่ย เชื้อรามันจะไม่หยุดครับ ต่อให้ ยาที่เราใช้เนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ ถ้าเราไปใส่ ส่วนประกอบเสริมที่ทำให้ไปทำให้พละกำลังของ เชื้อเนี่ยมันแข็งแรงเนี่ย มันก็จะทำให้การรักษาหรือการกำจัดเชื้อ ไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในต้นข้าวเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิม กล่าวโดยสรุปก็คือว่า กลูโคส ไม่ควรผสมร่วมกับยาเชื้อราที่จะฉีดพ่นให้กับข้าวครับ กลูโคสสามารถผสม ร่วมกับยาคุมยาฆ่าหญ้ายาเก็บหญ้าในนาข้าวได้ไหม ผมเข้าใจความหมายของคำถามของเพื่อนๆ หลายๆท่านที่ถามแบบนี้ดีนะครับ เชื่อว่าเจตนาหนึ่งอ่ะคือไม่ต้องการให้ข้าวโทรมต้องการให้ข้าวฟื้นตัวไวๆ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ สิ่งที่จะเกิดปัญหาขึ้นกับข้าวของเพื่อนๆคือ ข้าวไม่โทรมก็จริงครับ แล้วหญ้าก็ไม่โทรมซ้ำลายไม่ตายด้วยครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆว่าณขณะนั้น เราฉีดยากำจัดหญ้า แล้วไอ้เจ้ายากำจัดหญ้าเนี่ยหรือยาเก็บหญ้าในนาข้าวของเราเนี่ย มันไปจำกัดการผลิตน้ำตาลนะครับของ หญ้าโดยเฉพาะถ้าเราไปใส่น้ำตาลก็เท่ากับว่าเราไปสร้างภูมิคุ้มกันให้มันแล้วฉีดยาฆ่าหญ้าไป มันจะไปมีผลยังไงล่ะครับเพื่อนๆปัญหาก็คือ หญ้าไม่ตายไงครับ ข้อนี้ สรุปคือ ห้าม ผสมสารสองตัวเนี่ย ร่วมกันโดยเด็ดขาดในขณะที่ฉีดพ่น ยาเก็บวัชพืชยาคุมวัชพืชยาฆ่าวัชพืชในนาข้าวครับ กลูโคสกับ ปุ๋ยเกตสามารถที่จะฉีดร่วมไปด้วยกันเลยได้ไหม ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คำนึงถึงความเหมาะสมในการใช้งาน อาจจะเป็นด้วยสภาพของข้าวมันเหลืองเป็นทุนเราอาจจะต้องมี การเสริมด้วยธาตุที่เกี่ยวกับโครงสร้างคลอโรฟิลล์ด้วยดังนั้น ปุ๋ยเกตก็สามารถผสม ร่วมไปด้วยทุกครั้งได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นให้คำนึงถึงความจำเป็นของการใช้งานเป็นหลักนะครับ อย่า เอ อาร์ อะไรก็ ผสมนู่นผสมนี่ผสมอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายจนเราไม่รู้ว่า คุณสมบัติเด่นคุณสมบัติด้อยของสารที่เราใช้แต่ละตัว มันเป็นอย่างไรเราก็สรุปไม่ได้ครับพอ เราใช้สารหลายตัวเกิน ดังนั้นเราจึงไม่ได้เห็นถึงความแตกต่างของสารที่เราใช้ในปัจจุบันว่า ไอ้ความเด่นความด้อยของสารในกลุ่มไหนมีมากและมีน้อยแล้วควรจะใช้และควรจะยกเลิกสารกลุ่มไหนเราก็ไม่ได้ข้อสรุปในส่วนตรงนี้สุดท้ายเราก็ใช้ สารพ่นให้กับข้าวแบบคลุมเครือกันมาโดยตลอด มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองดังนั้นสรุปในข้อนี้นะครับคือ สามารถใช้กลูโคสผสมร่วมกับ ปุ๋ยเกตได้ แต่ มีข้อแม้และมีข้อควรระวังไว้อยู่เรื่องหนึ่งครับ ห้ามใช้น้ำตาลกลูโคส ผสมร่วมกับโพแทสเซียมไนเตรตแบบแห้งๆเด็ดขาด เพราะ เมื่อสารสองตัวนี้ผสมร่วมกันแล้วมันจะกลายเป็นวัตถุไวไฟชั้นดีชนิดหนึ่งเลยครับ จะต้องระวังด้วยนะครับสิ่งใดมีคุณสิ่งนั้นมีโทษอยู่เสมอ กลูโคส ผสมร่วมกับหนอนผสมร่วมกับแมลงในคาเดียวฉีดพ่นให้กับข้าว ของเราได้ไหม ข้อนี้ถ้าจะตอบอยู่ในระดับกลางๆของคนที่อยู่ในระดับ กลางๆ สามารถฉีดพ่นได้ครับเพื่อนๆไม่มีปัญหาครับ ฉีดพ่นได้ แต่ใครที่มีปัจจัยการผลิตที่เพียบพร้อมนะครับ มีเครื่องมือที่พร้อม มีโดรนเป็นของตัวเอง ซึ่งมันไม่มีต้นทุนอะไรที่เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการว่าจ้างหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าแยกได้ ยอมเสียเวลาสักนิดให้แยกในการฉีดพ่นดีกว่าครับ เหตุผลข้อดีข้อ ข้อดีของการแยกฉีดพ่นเนี่ย มันจะทำให้เราเห็น เห็นถึงผลของการจัดการที่ชัดเจนมากกว่าการใช้สารหลายๆตัวมาร่วม นะครับ ซึ่งมันจะหาข้อสรุปของปัญหาอะไรหลายๆปัญหาได้ง่ายด้วย โดยที่เราไม่ต้องมาเดาว่าไอ้ตัวนู้นมั้งไอ้ตัวนี้มั้งที่มันทำให้เกิดปัญหา กลูโคสสามารถที่จะใช้ในช่วงอายุไหนได้บ้าง อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่ข้าวต้นเขียวเลยครับเพื่อนๆ คือตั้งแต่ข้าวยืดตัวมาเนี่ย แล้วเราไล่น้ำคุมน้ำเซ็ตคุมหญ้าเซ็ตเนี่ย แล้วข้าวต้นเขียวเนี่ยครับ เห็นเป็นต้นมีคลอโรฟิลล์สีเขียว คือส่วนที่เป็น สวนเยื่อหุ้มเซลล์ชั้นนอกมันพร้อมจะรับสารเนี่ย ฉีดพ่นได้เลย ฉีดพ่นได้ตลอด ตั้งแต่ช่วงนั้นน่ะ ช่วงข้าวเล็กนะครับ ยาวไปจนถึงข้าวโน้มรวงเลย โน้มรวงก็คือช่วงปลายรวงเป็นพับพึงเลยแหละ ครับ การใช้กลูโคส ต่อเนื่องยาวๆไปอย่างนี้จะทำให้ข้าวมีปฏิกิริยา toxic ไหม ไม่นะครับ ข้าวจะไม่ toxic ถ้าใช้กลูโคสตัวเดียวนะครับ ข้าวไม่ toxic นะ เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่งด้วยครับเพื่อนๆ คือช่วงที่ข้าวจะ ออกรวง ข้าวจะเริ่มโน้มรวง ข้าวจะจับสีเนี่ย ใบข้าวจะไม่โทรมมาก พอใบข้าวไม่โทรมมาก มันก็จะทำให้ข้าวเต็มเมล็ด ข้าวมีเปอร์เซ็นต์การเป็นแป้งที่สมบูรณ์ สีมาแล้วก็ไม่เป็นผลไม่เป็นผงไม่เป็นแป้งนั่นเองครับ กลูโคสซื้อที่ไหน อือหือ เพื่อนๆครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ในความไม่สะดวก นะครับ ในการที่จะบอกแหล่งในการซื้อในช่องของผมเนี่ยทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อ เพื่อการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เพื่อการลดต้นทุน ช่องของผมทำคอนเทนต์มาเพื่อแนวทางของการจัดการนาข้าว ในรูปแบบไหน การที่เราจะไประบุหรือเจาะจง ร้านค้าใดร้านค้าหนึ่ง หรือที่ใดที่หนึ่ง หรือแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนการส่งเสริมการขายโดยอ้อม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันไม่ใช่นโยบายหลักของเราอยู่แล้ว ก็เราก็จะใช้เป็นภาษากลางๆนะครับ ในการซื้อสาร แหล่งในการซื้อหาโดยส่วนใหญ่เนี่ยคอนเทนต์ของผมนะครับ ก็จะอยู่ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไป มีครับ ลอง ลองเข้าไป search ดูตาม Google หรือตามอินเทอร์เน็ตต่างๆครับ ก็จะมีแหล่งที่จำหน่ายวัตถุดิบพวกนี้ อยู่เป็นหลักครับ แต่สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ชาวนาท่านไหนที่ไม่มีความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่อยากจะใช้กลูโคส กับนาข้าว ถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีช่องทางไหนที่มันเออจะสามารถได้บ้างที่มันง่ายๆที่ฉันเข้าใจอะ ร้านเภสัชครับเพื่อนๆร้านเภสัชใช้ เกรดที่ใช้กับคนป่วยเลยครับ คนไข้นะครับ อันนั้นก็ตัวเดียวกันครับ อันนั้นก็คือกลูโคสตัวเดียวกัน แบบนั้นก็สามารถที่เอามาใช้กับข้าวได้เช่นเดียวกันครับ ข้าวเป็นเชื้อราสามารถฉีดพ่นกลูโคสได้ไหม ไอ้ข้อนี้แบ่งเป็นสองกรณีนะครับเพื่อนๆ ข้อนี้ผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองกรณี กรณีที่ข้าว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คือเป็นขอบใบแห้งจนสุดละ สุดระยะ เช่นช่วงข้าวออกรวงชูรวงอ่ะมันไม่มีตัวเลือก มันไม่มีอะไรที่มันจะแย่ไปกว่านี้แล้วอ่ะ แล้วข้าวไม่มีใบ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้น้ำตาล มัน ก็ทำให้ได้เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น เราก็ยังคงจำเป็นจะต้องฉีดพ่นให้เขาอยู่ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย ให้ไม่ต้องพิจารณาเรื่องการเป็นเชื้อราหรือไม่เป็นเชื้อรา ให้ฉีดพ่น ตั้งแต่ข้าวชูรวงไปจนถึงข้าวโน้มรวง ปลายรวงเป็นพับพึงเลยครับ ซึ่งมันสำคัญมากในกรณีที่ข้าวไม่มีใบธงลงเรืออยู่ จากสาเหตุของนอน จากสาเหตุของเชื้อราระบาด นั่นเองครับ แต่ในกรณีที่ข้าวยังไม่ ออกรวง แล้วข้าวเกิดปัญหาเชื้อรา เราจะฉีดพ่นกลูโคสให้กับข้าวได้ไหม ต้องรักษาเชื้อราให้หายขาดก่อนครับเพื่อนๆ การรักษาเชื้อราให้หายขาดตามหลักตามตาม concept ที่ผมเคยทำไว้ตามคลิปวิดีโอก่อนๆก็เคยได้พูดไว้นะครับว่าเราควรจะฉีดพ่น สาร ให้กับข้าวก่อน ให้อยู่ในสภาพปกติก่อน โดยที่คุมวงการขยายของเชื้อโดยที่มันไม่กระจายวงออก วงกว้างออกมากกว่าเดิมเนี่ย นี่ก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นในการฉีดน้ำตาลกลูโคสให้กับข้าว ได้เช่นกันครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำให้เพื่อนๆตระหนักไว้เสมอเลยนะครับ และผมก็พยายามพูด ทุกคลิปมาเสมอนะครับว่า ทุกครั้งที่ใช้น้ำตาลกลูโคส ถ้าหลีกเลี่ยงสารจับใบได้ ดีที่สุดครับ กลูโคส กับเป้สะพายหลัง อันนี้ก็เป็นคำถามที่เจอบ่อย ว่าควรจะใช้อัตราและสัดส่วนเท่าไหร่ อืม ผมไม่รู้ผมจะทำยังไงให้เพื่อนๆสื่อสารในภาษาเดียวก็ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ ได้ครับ เพื่อนๆครับ มันงงอ่ะ เวลาผม ผม ผม ผมได้ยินคำถามแบบนี้กับเพื่อนๆผมงงมาก คือ เพื่อนๆต้องเลิก เลิกคิดแบบนี้ครับ ต้องเลิกคิดแบบว่า คือ ใน ยี่สิบ ลิตร ต้องใช้สาร ทำละลายเท่าไหร่อย่างเงี้ย ต้องใช้อัตราส่วนของกลูโคสเท่าไหร่อย่างเงี้ย คือเราก็มีกฎเกณฑ์ของเราอะครับ เพื่อนๆว่า สิบไร่เนี่ยเราใช้เฉลี่ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสองกิโล อาจจะเป็นหนึ่งกิโลหรือสองกิโลก็ได้ ขึ้นอยู่กับกรณีความ โทรมของข้าว ความสมบูรณ์ของข้าวเป็นเกณฑ์ ที่นี่เนี่ยผมถามว่าเฉลี่ยแล้ว ถ้าสมมุติว่าสิบไร่ บางคนเขาก็ฉีดสิบเป้ เป้ละไร่ บางคนเขาก็ฉีดเป้หนึ่งเป้เขาฉีดได้พ่นได้แค่สองงาน แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าไปเราไปกำหนดว่าโอเคแหละ มันถัวเฉลี่ยของการหารออกมาแล้วเนี่ย มันได้ ได้เท่าไหร่ครับ มันได้ร้อยกรัม หรือสองร้อยกรัม ผมถามว่าไอ้ร้อยกรัมและสองร้อยกรัม บางคนฉีดได้แค่สองงานเอง แล้วบางคนก็ฉีดได้ตั้งสองไร่ ไอ้ความ ไอ้ความชัดเจน ไอ้ความสม่ำเสมอตรงนี้มันก็ไม่ ไม่เป็น ไม่เป็น standard เดียวกันถูกไหมครับ บางคนก็เดินช้า บางคนก็เดินไว ที่นี่ ค่าความเข้มข้นของข้าวที่ได้รับกลูโคสมันก็จะไม่เท่ากัน ที่นี่มันก็จะมีคำถามต่อมาว่า พี่ผมก็ใช้อย่างพี่แล้วนะ ถ้ามันทำไมไม่เห็นดีเลย เนี่ย เนี่ย ไอ้ปัญหาเนี่ย ผมจึงพยายามเลี่ยง ผมปวดหัวมากเลยนะ ผมเห็นคำถามแบบนี้เพื่อนๆ ผมเกาหัวเลยนะ ผมเกาหัว ผมคิดอยู่ว่า โอ้ย เมื่อไรเนาะ พ่อแม่พี่น้องชาวนาบ้านเราอะถึงจะ ถึงจะเลิกใช้คำถามแบบนี้กับ กับวิธีการผสมสารเคมีในนาข้าวเศรษฐี ซึ่ง นี่แหละเพื่อนๆ ไอ้การมองข้ามไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ย รู้ไหมว่ามันเป็นต้นตอของปัญหาหลายๆปัญหาที่ทวีคูณตามเรามา แต่เราไม่รู้หรอก เพราะเรามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไงครับ แต่ถ้าจะสรุปให้ เพื่อนๆเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่าในหนึ่งเป้นั่นน่ะ ต้องพ่นให้ได้หนึ่งไร่ ถ้าพ่นหนึ่งไร่เนี่ย สรุปแล้วไอ้หนึ่งเป้นั่นน่ะ มันจะต้องมีน้ำตาลกลูโคสอยู่ อย่างน้อยๆหนึ่งร้อยกรัม หรือสองร้อยกรัมครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามนอกเรื่องนะครับเพื่อนๆ กลูโคสสามารถฉีดพ่นให้กับข้าวโพดได้ไหม ก็สิ่งนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ผู้จำหน่ายปุ๋ยเคมีไม่อยากให้คุณรู้ครับ เพราะถ้าคุณรู้เรื่องพวกนี้เสร็จแล้ว จำนวนและปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีมันก็ต้องลดลง พอมันลดลง มันก็ไปกระทบกับ รายได้หลักของเขา ถูกไหมครับ เขาจึงพยายามเบี่ยงเบนตลอด เบี่ยงเบนว่าให้เราเข้าใจแบบหนึ่ง ทั้งๆที่จริงๆแล้ว คำตอบมันก็เป็นอีกแบบนึง แต่มันคือปัญหาที่ผมมักจะใช้กับเพื่อนๆเสมอเลยว่าเราถูกหลอกให้เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ เวลาเรามาได้ยินเรื่องอะไรที่มันแปลกๆหูแบบนี้เราจึงรู้สึกว่ามันเป็นไปได้เหรอ ก็นี่แหละครับมันคือเหตุผล เพราะฉะนั้นถามว่าฉีดพ่นให้กับข้าวโพดได้ไหมฉีดได้ครับฉีดได้ตั้งแต่ข้าวโพดเล็กไปจนถึงข้าวโพดให้ผลผลิตเลยครับ ข้าวชูรวงเราสามารถ ฉีดพ่น กลูโคสให้กับข้าว ได้อยู่หรือเปล่า ได้ครับเพื่อนๆ ผมบอกแล้วเมื่อกี้ระยะนั้นเป็นระยะที่ข้าวต้องการน้ำตาลสูงที่สุดมากที่สุดด้วยดังนั้นน่ะหลายคนมักจะเอาความคิดเก่าๆครับ มา มาเปรียบเทียบเสมอว่าเฮ้ยข้าวตาเกสรฉีดไม่ได้นะข้าวโนมรวงข้าว ชูรวงฉีดไม่ได้นะ เนี่ยมันคือปัญหาเลยครับเพื่อนๆฉีดได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเฉพาะในส่วนของกลูโคสนะแต่ขออย่างเดียวครับอย่าผสมสารจับใบเข้าไปแค่นั้นแหละ สามารถฉีดได้ครับฉีดได้ยันข้าวเหลืองเลยครับ นี่คำถามนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก ผสมสารจับใบกับกลูโคสได้ไหมนี่ไงเนี่ยไอ้คำถามเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่า ของอะไรก็ตามแต่ที่มันมีคุณมันมักจะมีโทษแฝงอยู่เสมอ ดังนั้นระวังให้ดีนะครับใครที่ผสมสารจับใบร่วมกับกลูโคสฉีดพ่นให้กับข้าว ปัญหาที่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่มันเกิดแล้วคืออาการขอบใบแห้งอาการลาลุ่มจะเกิดขึ้น ง่ายกว่าปกติเร็วกว่าปกติ ข้อนี้ให้พึงระวังไว้เสมอเลยนะครับ ใช้กลูโคสแทนปุ๋ยเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหมโดยที่เราไม่ต้องใช้ ปุ๋ยเคมีข้อนี้ผมฟันธงเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้ครับ คือองค์ประกอบของการ มีโครงสร้างและสรีระของข้าวสมบูรณ์ตามธรรมชาติตามอิริยาบถของการดำรงชีวิตแบบธรรมชาติทุกอย่างมันจึงต้องดำรงไปอย่างนั้นอยู่ ถ้าเราไปยุดเท่ากับว่าห่วงโซ่ การดำรงชีวิตมันจะขาดลงมันจะไม่สมดุลพอมันไม่สมดุลมันจะส่งผลทำให้การเจริญเติบโตมันผิดปกติ ดังนั้นปุ๋ยมันไม่สามารถที่จะ หยุดการใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยแต่มันสามารถที่จะลดปริมาณการใช้ลงได้ จากที่เราเคยใส่ ห้าสิบกิโลต่อไร่ตลอดฤดูการเก็บเกี่ยวอาจจะลงเหลือแค่ ยี่สิบห้ากิโลกรัม ต่อไร่ตลอดฤดูการเก็บเกี่ยวก็เป็นได้ เทกลูโคสลงในน้ำได้ไหม สามารถคือหลายๆคนน่ะคิดว่ากลูโคสก็เหมือนปุ๋ยตัวหนึ่งครับ ซึ่ง วิธีการคิดแบบนี้ไม่ผิดครับ สำหรับท่านที่ไม่มีประสบการณ์แต่ท่านที่ท่านที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวมาเข้าใจกันพร้อมกันไปวันนี้เลยนะครับว่าทำไม เราถึงเข้าใจแบบนั้นหลายๆท่านเข้าใจว่ากลูโคสมันคือปุ๋ยไม่ใช่นะครับกลูโคสไม่ใช่ปุ๋ยนะครับเพื่อนๆนะ กลูโคสมันคืออาหารลำดับสุดท้ายที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปใดๆเลยของพืชและพร้อมที่จะใช้งาน ยังสวน ต่างๆในวัฏจักรการดำรงชีวิตของ พืช ดังนั้น รูปแบบของปุ๋ยกับรูปแบบของกลูโคสมันจึงเป็นคนละส่วนกันเลยซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันเลยนะครับปุ๋ยเป็นองค์ประกอบที่จะให้ครบ ลูปการดำรงชีวิตของข้าวแบบปกติ เพื่อที่จะผลิตกลูโคส แล้วไอ้กลูโคสที่เราฉีดเข้าไปมันก็คือกลูโคสตัวนี้แหละครับ มันก็คือลำดับ ชั้นสุดท้ายของกระบวนการผลิต สารอาหารสำรองหรือสารอาหารที่ใช้ดำรงชีวิตหรือสารอาหารที่ใช้ในการสร้างดอกสร้างผล ให้กับข้าวนั่นเองครับเรามามองพิจารณาว่าทำไม เราถึง ไม่สามารถที่จะพ่นกลูโคสลงไปในแปลงนาได้ ไม่ใช่ว่ามันพ่นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆมันพ่นไปได้แต่ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ของการใช้งานมันจะมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเราพ่นให้สัมผัสกับเยื่อหุ้มเซลล์ชั้นนอกของต้นข้าวเนี่ยมันจะเป็นการ ให้สารอาหารข้าวโดยตรง อันนี้เข้าใจในรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าพ่นลงน้ำเมื่อไหร่ในแปลงนาเมื่อไหร่ มันจะเป็นอีกความหมายหนึ่งเลยครับคือมันเท่ากับว่าเราไปให้อาหาร แบคทีเรียและจุลินทรีย์ในดินทันที ที่นี่มันเกิดผลอะไรมันเกิดผลให้ทำให้เกิดชีวิตใหม่ๆ ขึ้นในดินแบบทวีคูณ นั่นเองครับเพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับเวลาเอาน้ำตาลกลูโคสใส่น้ำแล้วทิ้งไว้ ในที่ร่มโดยที่ไม่ต้องโดนแสงแดด ผ่านไปจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วันเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะค่อยๆเริ่มมีกลิ่น แล้วมันจะค่อยๆเริ่มมีแก๊ส นั่นแหละครับมันคือการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ที่มีชีวิตขึ้นจากการได้รับน้ำตาลกลูโคสโดยตรงครับ ถ้า พ่นกลูโคสลงดินหรือเทกลูโคสลงดิน หรือลงไปในแปลงนาเท่ากับว่าเราไปให้อาหารแบคทีเรียและจุลินทรีย์ ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้กับข้าวนะ แล้วกิจกรรมการเคลื่อนที่ของแบคทีเรียและจุลินทรีย์พวกนี้เนี่ยมันก็จะไปส่งผล ทำให้ธาตุอาหารบางตัว มันเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนที่ได้จนมันมาใกล้หรือสัมผัสกับรากข้าวแล้วข้าวก็สามารถดึงเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ก็เรียกว่ามันเป็นห่วงโซ่ อุปทานโดยอ้อมครับ กลูโคส สามารถใช้ เป็นตัวช่วยย่อยสลายฟางให้เร็วขึ้นได้ไหมได้อันนี้อันนี้ถูกถูกตัวเลยครับอันนี้ตรงตัวเลย เมื่อเราปั่นหมัก ฟางในน้ำเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วปริมาณน้ำเนี่ยมันท่วมฟางเนี่ยแล้วเราสามารถใช้โดรนเนี่ยในการฉีดพ่นกลูโคสสองกิโลกรัมต่อพื้นที่สิบไร่เนี่ยพ่นไปเนี่ย ให้เต็มพื้นที่นาของเราเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าไม่เกิน สองถึงสาม วันน้ำจะดำคลักเลยครับ ไอ้สีดำที่เราเห็นนั่นน่ะมันสีมันมันเป็นสัญญาณบอกว่า จำนวนของแบคทีเรีย ที่มันทำหน้าที่ย่อยเซลลูโลสหรือย่อยฟางอ่ะมันเพิ่มจำนวนขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อจำนวนแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์มันมากขึ้นมันก็จะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเราจะมีตัวที่ช่วยย่อยฟางได้มาก และย่อยดินได้มากกว่าปกตินั่นเองครับ กลูโคสกับทางด่วนความหมายเดียวกันไหม มันคือสารตัวเดียวกันมันคือสารตัวเดียวกันคือ กลูโคสมันก็คือน้ำตาลน้ำตาลกลูโคส ทางอาอาอาหารทางด่วน น้ำตาลทางด่วนน้ำน้ำตาลทางด่วน น้ำตาลทางด่วนมันก็คือน้ำตาลกลูโคสที่นี้ถามว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่าทางด่วนเหตุผลที่เขาใช้คำว่าทางด่วนเนี่ยคือ มันไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงมันไม่ต้องผ่าน วัฏจักรคาวินเพื่อเปลี่ยนกระบวนการผลิต น้ำตาลเปลี่ยนรูปน้ำตาลจากคาร์บอน มันไม่ต้องมันไม่ต้องผ่านกระบวนการพวกนี้ไงครับ มันข้ามขั้นตอนพวกนี้มาถูกไหมเรา จึงเรียกมันว่า น้ำตาลทางด่วนไงครับนี่คือเหตุผลครับ ดังนั้นสรุปรวมคำถามที่เพื่อนๆสงสัยเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเกี่ยวกับน้ำตาลทางด่วน น้ำตาลกลูโคสเนี่ยวันนี้ผมมาสรุปจบให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้แล้วผมหวังว่าสิ่ง เล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ ใครรู้และสงสัยกับอีกหลายๆคำถามที่เกี่ยวกับกลูโคสได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ